ค่ะวันอันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง จี บี กันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง จี เอส Spa หน้าเด็กไปละ จี บี นะคะเป็นเครื่องสลายไขมันขั้นเทพหรือรีดไขมันขั้นเทพก็ว่าได้ค่ะตัว จี บี นะคะมันสามารถที่จะเข้าไปนะคะซ่อมแซมหรือดึงไขมันนะคะในระดับยีนได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว จี บี นะคะเวลาที่เราใช้แล้วนะคะเราก็แค่ถูๆไถๆนะคะสิบนาทีนะคะต่อหนึ่งส่วนนะคะหรือห้านาที ห้าถึงสิบนาทีต่อหนึ่งส่วนมากสุดนะคะไม่เกินยี่สิบนาทีนะคะถูๆไถๆวนๆนะคะใครอยากรู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องพี่หญิงต้ามีคลิปอีกอันนึงที่จะให้ดูได้นะคะตัวนี้นะคะคุณสมบัตินะคะเยอะแยะมากมายค่ะนอกเหนือจากการที่เราดึงไขมันออกมาได้แล้วทำให้ขาเราเรียวเล็กพุงเรายุบแขนต้นแขนเราเล็กแล้วกระชับแล้วเนี่ยนะคะเขาสามารถทำได้ทั้งตัวเลยนะคะอยากลดส่วนไหนไถตรงนั้นอยากลดส่วนไหนไถตรงนั้นเลยค่ะตัว จี บี นอกจากที่จะทำให้ไขมันเราถูกสลายไปแล้วนะคะยังดูแลเรื่องเซลลูไลท์นะคะหรือของเสียที่มันเป็นผิวเปลือกส้มเป็นผิวขรุขระอะค่ะ บางคนนะคะไม่อ้วนนะคะแต่ก็มีผิวขรุขระได้นะคะพวกที่ชอบกินยำกินของดองอะไรพวกนี้ค่ะมันสะสมของเสียอยู่ตัวนี้ก็สามารถให้เซลลูไลท์เนี่ยเรียบเนียนได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะช่วยเรื่องปัญหาเส้นเลือดขอดด้วยค่ะที่มันขอดปูดๆออกมานะคะบางคนนะคะไม่รู้จะทำยังไงให้หายได้ไปนวดแผนโบราณแผนจีนอะไรก็แล้วไม่หายลองใช้ตัวนี้ค่ะแป๊บเดียวยุบเลยนะคะตัว จี บี นะคะเครื่องสลายไขมันตัวนี้นะคะผลลัพธ์นะคะการใช้เทียบเท่ากับการที่เราไปเวเซอร์หรือเราไปดูดไขมันออกเลยค่ะแต่ตัว จี บี ง่ายมากค่ะแค่สิบนาทีนะคะดูหนังก็วนได้นะคะแค่สิบนาทีทำให้เราเหมือนกับได้เหมือนกับดูดไขมันออกมาเลยแต่เราไม่เจ็บตัวไม่ต้องพักฟื้นไม่มีรอยแผลเป็นนะคะมีแต่เขาจะย้อนวัยผิวกายให้เรานะคะเหมือนกับไปกลายเป็นผิวเด็กอีกทีคือใสๆขาวๆแบบนั้นเลยค่ะตัว จี บี นะคะเราใช้กับ เจลนี่ค่ะเจลสลายไขมันนะคะก็ทาเจลสลายไขมันเข้าไปก่อนนะคะแล้วก็กดเครื่องนะคะตึ๊ดเดียวค่ะอ่ะแบตไม่มีค่ะอันนี้กดเครื่องนะคะตึ๊ดเดียวแล้วก็วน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 ไปนะคะวนวนรีดรีดวนวนรีดรีดไปนะคะเดี๋ยวไขมันมันจะถูกทำงานกับเครื่องอย่างอัตโนมัติแล้วก็ออกมาเองหลังจากนั้นถ้าเราใช้ตัวนี้เสร็จนะคะตัวนี้นะคะไม่ต้องแบบว่าประหยัดนะคะช่วงแรกใช้เนี่ยใช้ให้เต็มที่นะคะก็ เหรียญสิบเท่ากับเหรียญสิบบาทหรือมากกว่านั้นก็ได้ก็ดูพื้นที่ตัวเองนะคะจากนั้นพอเราใช้อันนี้เสร็จแล้วเราก็ล้างออกนะคะพอล้างออกปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยค่ะก็คือเดอร์มาติกนะคะเดอร์มาติกสำคัญมากนะคะเพราะเดอร์มาติกเนี่ยเป็น เซรั่มนะคะในการจัดกรอบรูปร่างนะคะ ทำให้ไอเจลสลายไขมันเนี่ยทำงานกับเราได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และก็ทำให้ผิวเราเรียบเนียนเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยดึงเซลลูไลท์ออกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากผอมเร็วกระชับเร็วนะคะ อย่าใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะคะ ใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ จะช่วยจัดกรอบรูปร่างได้อย่างที่เราต้องการ นี่คือตัวประสิทธิภาพของตัว จี บี นะคะ ถ้าใครอยากผอม อยากผอมถาวร แล้วยังแบบชอบรับประทานอาหารอยู่นะคะ เราจะต้องมีตัว จี บี ติดตัวไว้ค่ะ เพราะว่ารับประทานไปแล้วรีดออก รับประทานไปแล้วรีดออกได้เลยค่ะ เหมาะสมกับ สาวสาวไทยมากๆเลยค่ะ ตัวอันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ตัว จี บี เทียบเท่ากับการดูดไขมัน แต่ไม่ต้องเจ็บตัวและไม่มีรอยแผลเป็นค่ะ